ช่อง YouTube เขาถ้าเขาลงกลุ่มนี่ฮาเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้
ไรต้าในแต่อะไรวิกลเลย
โอ้กูกูเกลียดกินว่ะไอ้เหี้ย
จ่าไม่ได้เปิดดาบวะ
ดาบแดงเลยจ้า
เฮ้ยไอ้อยู่เฉยได้ไงวะ ไปดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง export งานอยู่มัน stop ไม่ได้
โอ้ย
ใครเขาทำงานกันเวลานี้ อืม
กินมันกดกำจัดปะวะ
มีเฟเรสกดกำจัดอ่ะ
กินทำไมมันถึกจังวะ ไอ้เหี้ย
ท้อนแตกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
ตอนไม่กลัวกูยิงไม่ตายดิ อุ้ยใครยิง
งานนูไปป่ะไอ้
ใช่เดี๋ยวเอานูไป
เอานูไปใช่ไหม
ใช่
นอนไปไว
อืม
มันหลบจังเลยวะ
มีแค่กี่ตัววะเนี่ย มันมีกี่ตัวสามตัวเหรอ
ยิง
ตัวพี่
ฮะ
สี่
สี่ตัว
ไปดิบังไป
โอเค
มีนินแล้วโนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าหมอไอพีทมาฮิวนิตี้เนี่ย กูต้องเอาหมอไปด้วย
สุสานหมอหายไปแล้วพี่ตูน
กว่าจะยิงแม่งแตก
มาอ่ะรีบขายมา
ก็ตอนแรกจะไปเอา
อุอะอุอะอุอุ
ทำไมมึงชอบหมิ่นน้องพีทวะ
เฮ้ยนี่เน็ต บ้านเพื่อนยังกากอีกเหรอฮัลโหล
ไอ้เฮียวารานเจ็บอีกแล้วไอ้สัตว์
นำยังไง
ยัง
ที่ตีไม่โดนเลยจ้ะ เฟเรสมันไม่ได้ห้าล้านเหรอ
อ่ามันเอาอีกตัวหนึ่งมา มันไม่ได้เอาตัวที่บักยาวลงมา
มีใครบัฟให้ได้ไหม
รอสักครู่ รอสักครู่
เฮลมี
อ้าว สองเขาเอาหมัดมาน่ะพี่
เดี๋ยวรอเลยแหมรอรอพี่ต๋องมาเนี่ย
นี่สองมาแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะหาว่ารังแกไอ้เหี้ย
อ่ะ จ่าดูประดับไอ้บอยดิ ดูดิมันเอาเอาประดับประดับทารายมาใส่ป่ะน่ะ พ่อเอาหมัดมา
พอพ่อประดับมาเขาก็ต้องเอาของพ่อมาใช้ดิ โอ้โหไอ้เหี้ยหมอไอ้เหี้ยพีคแม่ง ไม่มีคุยเลยต้องนิ่งมืออีก
แทงยูแทงยู
ฮะ
มันหลบจังเนี่ย
กิน
เซตหลบ
ไว
ได้กดยาเต็ม
ตาย
ต้องพีทต้องให้ไอ้กด
แบบกว่าจะยิงเข้าอ่ะ
รอบเล่นสุดบทเลย ดูเขาเล่น
ไม่ถ้าหัวหัวเขากายมันมีพิษอะสกิลเลย
เล่นอยู่ตรงไหนกันนะ
หน้าเมืองไง
เดี๋ยวแล้ว
หน้าหย่อน
โอ้โหมาถึงหมัดล็อกเลยอะ
รอแป๊บรอแป๊บ
โดนหมายหัวหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย นี่กูโดนหมายหัวปะเนี่ยนั่นไง
เป็นออกมาออกมา
อ่า ไม่ตายยังยิงกูโดนอีก
หมัดนัวไม่ได้บอกเลย
โอ้ยหมัดน็อก
ยิงหมัดไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังย้ายไป
แต่ว่าแต่ยิงหมัดแต่ยิงพิษตายให้ตายกับ อะไรวะถูก แล้วก็กระจับจบ
โอ้โห มันไม่เข้า
โกงไปปะเนี่ย
จบไปแล้ว
นี่เป็นไงล่ะลองกูละ
ไหน หัวอยู่ที่หมอป่ะ
ลองขอมาดิไม่รู้ตัวไหนอะ
อยู่ที่คุย
เล่นไงวะ
อ่ะขอ
ไอ้
มึงต้อง
มา
เหี้ย
โยนมาให้หมอ
ไม่ทันแล้ว
โยนให้หมอเลย
ขอมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้
ไม่ใช่มึงโยนโยนให้หมอมึงก่อนแป๊บนึงกูกำลังเข้าตัว
โนเยอะว่ะ
ติดกูแล้วนะ รอมัน
อ๋อ
สรุป ไปยังวะ
ยังไง อำดำบัฟให้ผมทีครับ
รับดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมผมกดดีก่อนผมลืมกดดี
เอ้ยสเกล
เฮ้ยวิ่งผ่านได้ไงเนี่ย
วิ่งมาทำไม โอ้ผมก็ยืนยิงตั้งนาน
เล่นเหี้ย
เดินผ่านเฉย
ยืนยิงไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้มึงไม่รับอ่ะไอ้คุย
เอ้ย
งูแม่งเยอะมากเลย
เสียตุลาแคนอะไรผมเปล่าวะเนี่ย
นั่นคือหายตัวครับ
ว้ายเสียตุลาผมไม่ลง
บล็อก ขวาแล้วทีหนึ่งคลิกขวา ไอ้คลิกซ้ายไม่ผิด
กูเล่นยากจังวะ
จะกระตุก คอมกูไหม
โอ้โหเสือกไอสัตว์หมัดเสือกกูบวกหนึ่งหนึ่งกับตุลาอยู่
เปลี่ยน
เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนตัวได้นะ
อืม damage ต้องต่อยเฮียมึงกดกูไม่ลงหรอกจริงๆถ้าไม่มีนินอ่ะ
พี่ไอ้ สามตัว
เฮียบอยล็อกหัวว่ะ บางผมเดวหัวเอ้ยโอนหัวไปให้แล้วนะ
เออตัวรับตัวความแล้ว
ว้ายตายแล้วครับ ปักปักครับได้เป็นดุกของเตย
หำดำหำดำ บัฟหน่อยดิหำด
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมตีด้วยผมตีด้วย
ผมขอโนโฮเข้มๆหน่อยได้ไหมครับ
กายไม่มาเหรอกาย
ำเอาหมอมาเลยดิหำดำ
แป๊บนึงครับ
โอ้ก็ไม่เอ้ย
นี่สะดุด
มาตีเฮียกินข้าวเนี่ย
ไปเล่นยิงฟรีอ่ะ
ไหนขอบัฟบัฟให้ให้แมนหน่อยครับผม
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
มาข้างในเลยมาข้างในเลย
แดงละ โอเคครับผม
มามาข้างในเลยครับมาข้างในเลยครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วผมมาให้หมดแล้วพี่
อ๋อเอามีธนูมาเหรอ อ๋ออ๋อเสียงบอสนี่ว่ะ
ทำไง
เล่นกับใครได้บ้างวะเนี่ย
หมัดล็อกหมัดล็อก
เอาโต๊ะ
วายมาแล้ว
ระวังหกนะ กินกันเลย
หมัดล็อกหมัดล็อก เป็นอาชีพที่น่ารำคาญมากไอ้เหี้ยและ damage ก็ปิดไม่ลง เว้ย หงุดหงิดว่ะ
พี่มาแล้วน้องต๋อง
แก้วหมดแก้วหมด
ไอ้ ไปดิน้องต๋อง
ยังอ่อนหัด ยังอ่อนหัดไปว่ะตุลา
มาสิไอ้หนู ไปไหนเฟเลส เฟเลสไปไหนไปไหนต๋องไอ้เหี้ยหนีหนีไอ้สัตว์หนีไปไหนมา
โอ้โหแดงสงสัยแดงหมด
เออ หมัดหนีเลยเหรอ
หนีไปไหนหนู
เออ ตุลา ไปฝึกมาใหม่ไป
หนีทำควยอะไรครับ มาดิให้ออกมากันนะ
กระจอกกันที่ไหน
มาดิไอสัตว์มาออกมากันหน่อยมาไอ้เหี้ย
วิ่งหนีกันเฉยเลย
เดี๋ยวเวลาแดกข้าว มาไอสัตว์ออกมากันหน่อยมา
ไปหลังหลังหลัง
ไปกันแล้วเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยมันกระตุกวะ
เออ
อ้าวทำไมกระตุกอ่ะ
เฮ้ยกระตุกเหมือน
เหมือนกัน
เอาเอาเอา
กันนะ เฮ้ยกระตุก
เอา
แม่ผีวิ่งผ่าน น้องบอย อะไรต๋องมาล็อกทำไม เอสเคธนูยิงฟรี
แล้วบางทีพวกมันมาเต็มเลย งงว่ะ เออ รำคาญหมัดว่ะไอ้เหี้ย
ต๋องเหรอ ช่วยอยู่ไอ้ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ยเฮียโดนเฮียบอก
โอ้โหมันกระตุก
เอาดิ
กินก็ดีบัฟมันเลยไอ้เหี้ย
คำราม
ตายดิต๋อง
เนี่ยครับ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ข้างบนนี่เขาทำอะไรกันเนี่ย
ได้แค่ล็อกโง่ๆครับ
เอเวสข้างล่างเนี่ย
ล่วงอยู่แล้วไม่รอดหรอก ล่วงอยู่แล้ว ไอ้มึงไปคอยเก็บไอ้นั่นปะธนูปะ ไปต๋อง ธนูมันยิงฟรีอ่ะออกก็เก็บธนูไป
ผมใส่อยู่เฟรสเนี่ย
บอยบอยช่วยพ่อใหญ่เลยอ่ะบอย
พินพินพินเฟเรส
โอ้ยโดนหมัดล็อก ไอ้เฮียบอยเขาเขาเขาไม่ห่างพ่อเขาเลยนะไอ้สัส
เออ ซัปพอร์ตเหรอ
กูก็ปักหลักกูปักหลักอยู่กับมึงตรงนี้ได้อยู่แล้วบอย
เฟเรสยิงใต้ต้นไม้เนี่ย ฟรีๆเลยเนี่ย
ตุลาไม่เอาว่ะ ไอ้สัตว์ ตุลาไม่เอา
โอ้ยโดนล็อก
หมัดเล่นกูแล้ว หมัดเล่นกูแล้ว <chuckles>
เฮ้ยโดนอะไรวะไอ้เหี้ยธนูมันยิงฟรีว่ะมึงให้กูเก็บหมัดมึงก็ต้องเก็บธนูให้กูด้วย
โชโย
โอ้โหแม่แม่มันยิงฟรีมันสาดเข้ามาฟรีอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมันมาเร่งแดงข้างในเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เอ้ยหมัดหมัดโดนสามหมื่นสี่ไม่แตกคืออะไรวะ
ไปไหนกันหมดวะ
ไม่มีพิษนินเลย
เพื่อหมดรีเก๊กให้หน่อยให้หน่อยได้ไหมครับ
เอ้ยหนีไอ้เหี้ยหนี
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้โหโคตรน่าเบื่อเลยว่ะแดงหมดทีวิ่งเข้าทีไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่ไหนอ่ะอุ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ย
บังอยู่ไหนวะ บังอยู่ไหนวะจะ
ยิงไม่
ออกมาอีกแล้ว
บังให้
นี่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยฮอกแม่งยิงฟรีเลยสัตว์
มึงก็ตามมาแล้วกูมียันดินมึงตามมาไอ้เหี้ย
บังได้ครบสามรับปะ
ไปดิตอง
มึงวิ่งไปเถอะ
ล็อกอย่างเดียวเลยเว้ย
หมดยังไม่ได้เหรอ
ล่วงไปล่วงไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขนาดเขาแดงเขายังชกโนกูไม่ล่วงเลยนะ
หมดอยู่ไหนวะเนี่ย
มันยิงกูวะไอ้เหี้ยโคตรเบื่อเลย
โอ้ไอ้เหี้ยเฟรสยิง
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
นินนินนินไล่นูอย่างเดียวเลยบัตรมาเดี๋ยวผมไล่เอง
ให้เก๊ก เก๊กหมดเก๊กหมด
โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก
เนี่ยไอ้เหี้ยบอยไอ้มึงคอยยิงยิงไอ้บอยไว้อะมันไล่ตามไอ้ต๋องอยู่ตลอดเลยเพราะกูล็อกแต่ไอ้ต๋องเนี่ยเห็นป่ะเหี้ยตอนนี้ตอบไปไม่แตกหรอวะโอ้โหสองหมื่นหกไปล่วงไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้โหไอ้ต่องล็อกผมยับเลยอะ
ไอ้สุดเลย
โอ้โห
ตามยิงเฟรเลสอยู่
ลุมเต็มเลย
อืมหอกตบหน้า
อืมสะท้อน
มัดบัฟพินเต็มหัว
เนี่ยไอ้เหี้ยต่องน่ารำคาญว่ะ
เธอยิงอยู่เธอยิงอยู่โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะ
ยิงไม่แตกหรอกเสียเวลา
ต่อต้องให้โนจัดการ
ไงเนี่ยห้องไอเนี่ย
เนี่ยเนี่ยผมช่วยอยู่เนี่ย
ตายตายละ
บอย มันเกิดอะไรเนี่ย
โอ้โหไล่กูสามตัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฟเรสมันกดกำจัดอะไรของมันวะเนี่ย
ใช่ใช่กำจัดที่อะไรโคตรแข็งอ่ะ
เออ ดูดิยิงมันไม่ลงเลยอะเฟเรส
กว่าจะยิงมันลงแต่ละทีนะ
เออ
สวยบอยเฟเรส
ฟรีอยู่ฟรีอยู่พี่ผมฟรีอยู่ได้
อีก โอ้
เหี้ยโดนสะท้อนอีก
ถอน เออโดนเหมือนกัน หมัดล็อกอีกอื้อหือ เข้ามาจี้เหี้ยอะไรกูวะไอ้เหี้ยต่องเนี่ย
ไอ้บอยเฮียบอดี้อะโดนปานหัวแตกไอ้สัตว์ ล้มไปต๋อง โอ้ย หนีแดงหมดแดงหมดหนีเข้าบ้านไอ้สัตว์ นี่ไงต๋อง อะไรบอย ช่วยพ่อเหรอเห็นได้เขาอยู่ข้างพ่อเขาตลอดเลยเลย โอ้ยเหี้ยไปไหนอะยิงไอ้บอยดิ
แม่งหลบดีชิบหายเลยเหี้ยอะไรเนี่ย เออ
อืม
เอ้ยหมัดล็อกอีกก็
แดงผมหมดแล้ว
ไม่ต้องเอาแดงแล้ว รอแดงไม่ได้เล่นเนี่ย ว้าย
อัดเหรอ โอ้โหเฮีย
เฟเรสมึงยิงไม่เกรงใจยาที่กูกดเลยไอ้เหี้ย
เออกำจัดอะไรมันก็ไม่รู้นะ
นี่กูกดทีห้าสี่นะไอ้สัตว์ เล่นเกรงใจยากูหน่อยเหี้ย
โดนไอ้นี่หรือเปล่า โดนพิษเปล่า
ไม่โดนเนี่ย ยิงผมตายอีกอะไอ้สัตว์งง เออ เฟเรสไอ้สัตว์เกิน เกินคนไอ้สัตว์
ผมไม่แดงผมยิงมันไม่เข้าอ่ะผม
เออ
ไม่แดงเล่นไม่ได้เลยอ่ะยิงมันไม่เข้าอ่ะ แดงยังพอได้สู้อ่ะ
โอ้โห
เออ
นี่สี่หมื่นเก้าไปดิ ต๋องเหรอ ล่วงดิดอกนี้ห้าหมื่น
ไอ้ตุลาเขายิงแต่กูอะแค่นี้อะไรกูเนี่ย
เราอยากจะเป็นโนหนึ่งว่า
เนี่ย
เฮ้ยปอร์เช่มาเว้ย
โอ้
ปอเช่ไปไหนแปดหมื่นไป
ตัวอะไร แปดหมื่นเจ็ด
ไปต๋องอีกคน ไปห้าหมื่นสี่มา ล็อกอะไรตึกตองล็อกอะไร ผมไม่ช่วยพ่อผมกับบอย โอ้ไอ้สัตว์ล่วงทีเดียว
ครับให้ตีได้ไหมครับ
เร่งแดงอีกแล้วไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ ล็อก
ต๋องเหรอ ต๋องเหรอ
ผมไม่ลงจริงๆไอ้เหี้ย
ตัว
ยิงเหี้ยดอกละสองสามพัน
<chuckles>
โอ้ มันกดเที่ยแล้วพินของก็ไม่ได้ดี โอ้ยโดนดอกวัน
เป็น เป็นแต่ตองมันเหมือนเล่นคนละเซิร์ฟเลยวะ
เฮ้ยยิงไอ้บอยฮะ โอ้โหสอง
โอ้โหมันหลบจังเลยเว้ย ไม่รู้
ยิงเซเลสมันไม่เข้าเลยผมโคตรงงเลย
แม่งไอ้ป้าย
โอ้โหยัดแม่โดนออโต้ถวันไอ้สัตว์
หลอกเกม
ถอนอีกแล้ว สะท้อนอีกแล้ว
อืมใครเล่นกับฮอกอายเนี่ยอยากแจมอ่ะ ของผมยิงฟรีด้านหลังนะครับ ถ้าลูกธนูมันไม่ชิ่งมาหักครับ
อื้อหือ อยู่ใกล้เฮียบอยไม่ได้เลยสัตว์
เฮ้ย วางมาอีกโอ้ยต๋อง อยู่มุมไหนมันก็ทำแต่กูให้เหี้ย เราเล่น
อืม
เราเล่นกันเซิร์ฟเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
อื้อหือโซเลส
เอ้ย ไอ้สัตว์ ล่วงดิไอ้เฮียไม่ล่วง
หมัดมันใส่กันสามสิบเลยนะ
ไอ้เฮียเก๊กหมดนี่หว่า
อืม
ไอ้เก๊กหมดกันเปล่าวะ
เสียเวลาใช่ไหม
เก๊กหมดกันแล้วเปล่า
ยังยังพี่
ดำครับให้ผมทีครับอยู่ในเมือง
ไหนอะ
นี่อยู่ข้างหลังครับ ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วเหรอ อืม
ไม่มา
มาเล่นใหม่เขาอะ
โหอะไร
ใครเหรอ อืม
บอส
เขาพอแล้วเหรอ
ไอ้พี่ไอ้ได้เวลาคำรามแล้ว
ไม่รู้จะคำรามอะไรเขาไม่ได้พูดอะไร เออปล่อยมันเลิกไป
มันขำที่เราทุกคนนั่นแหละ
เอาหรือเปล่าฮอกอายหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
อะไรเลิกใช่ไหม เออดองยา
แล้วเขาเล่นกันแค่เนี้ยเองเหรอ
ฮอกอายไม่เอา
ใจเฮีย
อืม
เออ
พี่ตูนตี้เราใครเป็นหัวนะครับ
หายหมด
พี่เอง หัวอยู่กับกับอะไรวะ ออกอยู่กับเพนหน้า
คืออะไรล่ะ
มาเร็วไปไว
ฝั่งเหรอ
มาเร็วไปเร็ว เฮ้ยหัวอยู่กับตัวพี่นี่หว่าอยู่กับธนูอ่ะ
งั้นผม ไปตี้นะครับ
ครับ